หลายคนสงสัยว่าไอ้เรื่องประเด็นกรรมาธิการเนี่ยมันคืออะไร ไอ้กรรมาธิการที่แย่งกันเนี่ยนะครับมันคือคณะกรรมาธิการเต็มสภา มันก็คือการให้คนในสภาทั้งหมดเนี่ยมาเป็นกรรมาธิการร่วมกันนั่นแหละ แต่ตำแหน่งของประธานเนี่ยก็เรียกว่าใหญ่สุด แต่ในหนึ่งคณะกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็น กรรมาธิการปปช. กรรมาธิการ ติดตามงบประมาณหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนที่นั่งหัวโต๊ะถือว่าเป็นประธานมีอำนาจในการมอบหมายงานต่างๆเนี่ยให้กับ รองประธานหรืออะไรต่างๆถ้ารอบก่อนหน้านี้เราจำได้ กรรมาธิการที่สรวนที่สุดวุ่นวายที่สุดนั่นก็คือกรรมาธิการปปช.นี่แหละคนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานกรรมาธิการนั่นก็คือท่านเสรีพิศุทธ์ แล้วก็ประกบไปด้วยใครรู้ไหม โควต้าก็คือพรรคพลังประชารัฐเขาก็มีโควต้าคือทุกพรรคการเมืองเขาจะมีโควต้าเข้าไปนั่งอะนะ คนที่สรวนที่พรรคที่สรวนที่สุดก็คือคุณเอ๋กับคุณสิระก็นึกออกไหมที่ด่ากันในห้องประชุมอะนี่แหละกรรมาธิการ กลไกของกรรมาธิการเนี่ยเขาก็คือสามารถมีอำนาจในการเรียกสอบเรียกตรวจสอบเรื่องหรือประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมของหน่วยงานรัฐ เราก็ไปยื่นศูนย์ดำรงธรรมได้ไปยื่นบอกสสได้ให้สสไปพูดในสภาและประเด็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถไปยื่นได้นั่นก็คือไปยื่นต่อ กรรมาธิการนี่แหละ และเขาก็จะมีการ ยื่นเรื่องเพื่อตรวจสอบเรื่องต่างๆผ่านกลไกของกรรมาธิการโดยกรรมาธิการเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นคณะกรรมาธิการแบบเต็มสภามันคือคนทั้งสภาเนี่ยมาอยู่รวมกันแต่สัดส่วนที่สำคัญก็คือต้องแบ่งกันก็คือสัดส่วนของประธานสภาที่มันถูกจัดสรรโดยโควต้าของสสแต่ละพรรคที่มีอยู่ ย้อนกลับไปนะครับของคุณชัยธวัชเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายค้านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโควต้าในฝากฝั่งของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการเนี่ย เพราะมันเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารเขาขอได้ไหมก็คือขอหลักๆก็คือ คณะกรรมาธิการตรวจสอบงบประมาณว่าคุณใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ใช้ไปซื้ออะไรบ้างอ่ะอันเนี้ยกรรมาธิการหรือประธานเนี่ยสามารถมอบหมายต่างๆเรียกหน่วยงานเข้ามาสอบได้เลยตกลงใช้เงินไปเท่าไหร่จ๊ะใช้ไปซื้ออะไรบ้างอ่ะอันเนี้ยหน้าที่เรียกมาตรวจได้เลย กับอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของปปช.ปปช.เนี่ย มันถอดถอนได้ดูเรื่องของการทุจริตได้ติดตามได้ว่าเฮ้ยเรื่องที่ส่งไปปปช.ทำไมเรื่องนี้นานจังเกิดติดขัดอะไรเอกสารพอไหมเอาแล้วปปช.เป็นยังไงบ้างคดีที่ค้างอยู่นู่นนี่ ถึงแย่งกันไงนึกออกไหมเพราะว่าปปช.เนี่ยมันให้คุณให้โทษได้ ถ้าสมมติเนี่ยไปอยู่ในมือของฟากฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็มองว่า เขาก็สามารถใช้เป็นกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุล การทำงานของรัฐบาลได้ ย้อนกลับมานะครับก็มี ฟากฝั่ง อีกฟากฝั่งหนึ่งแล้วกันเขาก็บอกว่า มันไอ้กรรมาธิการเนี่ยมันก็รวมกันหมดนี่ก็ไม่เห็นจะต่างกันเลยว่าอยู่ในตำแหน่งไหนการต่อรองต่างๆนานา ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็เคยเสียสละให้กับ พรรค สมัยนั้นเป็นอนาคตใหม่นะ ก็ไม่เห็นจะออกมาร้องแรกแหกกระเชิงเลยคุณปิยบุตรไปขอทางพี่อ้วนภูมิธรรมเขาก็ให้กันดีๆไม่เห็นต้องออกมาอะไรอย่างนี้ที่ตอนนี้แบบออกมาต่างๆนานา ก็เอาเป็นว่าตอนนี้จบแล้วนะครับ แบ่งกันด้วยกระจับปองได้แหละ ก็ได้กันไปตามนั้นครับผม